สวัสดีค่ะพ่อๆกับช่องน้องจี๊ด พารวยคือเก่านะคะ มานำเพิ่นคือเก่าเหรอค่ะ มาติดตามตัวเลขกับน้องเบสนะคะ ตอนนี้น้องเบสก็บอกว่าปูมาแล้วนะคะ ปูมาแล้วเฮาไปติดตามตัวเลขน้ำกันเลยจ้า
เอา
ปูมาแล้ว
ยับเข้าไป
ปูใดเนาะเจ้าค่ะปูปูขาว
อ่าปูขาวมาแล้วครับ
ขาวมาแล้วนะครับ
ภูเขามาแล้วเนาะค่ะค่ะตรงนะคะจะมี
บ่ชัดก็ต้องขออภัยนะครับ
แนวทางตัวไหนเนาะค่ะ
เด้อ
ปูขาวมาแล้
จอง
ว
สิมาให้โชคให้สงกรารเนาะปูเนาะ
เน้นๆเลยเนาะค่ะ
สงกรารแล้ววันนี้มาให้มาขอโชคน้ำปูนี่แหละปูขาว
ปูขาวมาแล้วนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ปูขาว มาแล้วนะคะ
เอาอยากถามอีหยังถามได้นะครับเด้อ
ถามไปฝนโอ้
ปูสิมาให้พรลูกหลานใส่ปีใหม่ไทยบ่ปู
อ่ามนมนปูมนสามตัวตรงๆเด้อปูเด้อมาแล้วจ้ามาแล้วนะคะ ปูมาแล้วค่ะ
ครับ อันนี้ปูขาวนะครับ ปูสีมาให้โชคในวันสงกรารปีใหม่ไทยนี่เข้าใจเนาะปูเนาะ
ปูมามาเมื่อยเมื่อยๆมาจากสายจ้าปู
ปูมาจากประเทศลาว
FC เพิ่นถามตั้งปูมาจากประเทศลาวเนี่ยล่ะ
ปูมาแต่ลาวปูมาแต่ลาวนี่มีเลขลาวมาฝากบ่เนาะปูโอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่
นี่นะครับปูกันบินตรง
ปูมาเมื่อยๆกับมุ่นปูพักผ่อนจักหน่อยสะก่อนเด้อปูเด้อถ้าปูปูพร้อมบอกลูกบอกหลานเด้อสิเอากระดานให้
งวดผ่านมาปูให้ตัวใดก็คือปูลูกหลานลืม
เอาละครับ
ปูเพิ่นก็กำลังอยู่ในสมาธิอยู่
เอาทุกท่านที่เข้ามากอะอันนี้คือปูขาวได้มาแต่เมืองลาวพุ่นละครับสิมาให้โชคเอ
มันนี่ปูสิเขียนให้เลขอ่ะ
อ้าวปูเขียนให้
เอากระดาษกระดาษ
นะครับเนาะ
กระดาษปากกาเลย
มามาดอก
นั่นนั่นน้ำน้ำดา
เอาพี่น้องก็มารับชมเข้ามาแล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับ ปูเขียนให้แล้วมานี่นี่คือภูเขานะครับภูเขามาจากประเทศลาวของคนละมาให้โชคเงวันที่สิบหกนี่
โอ้
ค่ะใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเลยนะคะ จะได้รู้นะคะว่าสัญญาณดีหรือเปล่านะคะ
ปูมาแต่บุญโดนแล้วบ่เนาะเนาะ
น้องกะมาปูถาพ่อใหญ่นั่นโดนแล้วว่าสั่นปูว่า
ยังได้อยู่
พญานั่นวันพญานี่
โอ้พ่อใหญ่นั่นหัวแต่มาเด้อปู
อาปูเขียนให้แล้วครับ
ไปอีกให้เพิ่นได้กันนะมันสีซ้อนกัน เออ
สามห้า
บังยังนี่แล้วบัง
ศูนย์เห็นบ่วงกลมเมืองเกิ้งนะครับ
เอาขึ้นนี้เอาขา
เอาขึ้นอีกเอาขาขึ้นอีก
กอดเอาขึ้นเอาขึ้นคน
โอ้เสียงกาบ้องเลยตัวไปเอา
ไปซื้อนะครับ
เอาเอาไปซื้ออันนี้เล่าบ่ปูเล่า
นะคะ
แม่นนี่พอดีเขียนให้สองตัว
บาทนี้ก็สิเขียนให้สองตัวสามตัวนี่คือสามหาศูนย์แล้วพี่น้อง
ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามา ค่ะ สัญญาณภาพชัดนะคะ
ชุดหนึงแล้ว
อันนี้เลขเล่าค่ะอันนี้เลขเล่า
เลขเล่าว่าสั่นว่าอ่ะ
เขียนหน้าเดียวกันบ่ได้บ่ปู
จดเด้อค่ะพี่น้องเด้อสามหาศูนย์
สามห้าศูนย์นะครับเอาจดเอา
ลาววันนี้นะคะลาววันนี้
เล่าเด้อครับเด้อเล่าเด้อ
แต่ว่า
สองตัวบ้าน
ขาวกันบินตรงจากเมียงเล่าวมาเลยนะครับ
สาม
แปดสามนะครับ
อื
แปดสาม
อยู่หมอง
ตัวเดียวโคโล
อยู่ขาปูเก้าอี้กับแปดนี่เห็นค่ะ
อืม
เออ
โอ้นะครับเนาะเอา
โอ้เสียงสะท้อนพี่น้องเลย
อันนี้ไทยว่าจะแปดสามเนี่ย
ไทยคือเล่าวปูเล่าวมือนี่ที่ปู
ไทยหรือลาวครับนี่ ไทย ไทย ไทยแปดสาม
แปดสาม
สามเด้อสอง
เล่าเด้อปู
แปดสาม
เดี๋ยวไทยก่อน
เป่ามนต์แล้วนะคะ
ปูเป่าม่อนใส่พร้อมเรียบร้อย
อันนี้เล่าวันนี้ปู
เออเหยียบไปเลยครับ
เริ่ม
ทั้งลาวทั้งไทยได้นะคะ
สามห้าศูนย์
เอา
ลาว
โอ้ปูเหยียบไปให้พร้อมเด้องานพี่น้อง
งานเออนั่นงานนั่นแหละค่ะ
อืมอืมนี่
เป่าม่อนลงใส่พร้อม
ใส่พร้อมนะครับ
โอ้ยเหลี่ยม
นี่คือแปดสามนะครับ
บาทที่หนึ่ง
เหลี่ยม
สามห้าศูนย์กับแปดสาม
สามห้าศูนย์กับแปดสาม
สามห้าศูนย์ครับแปดสามนะครับเด้อ
ปูขาวมา
ไป ทั้งลาวทั้งไทยโลดเด้อค่ะพี่น้อง
ให้โชค มา
รัฐบาลไทยและรัฐบาลต่างประเทศที่
เดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะค่ะ
แมน
สะท้อนนะ
เพราะว่าแสงสะท้อน
อ่าฟังเสียงเอาก็ได้ครับ คือแปดสามนี่ครับ
แปดสามนะครับ
ไทยก็ได้ลาวก็ได้แล้วก็สามห้าศูนย์
ม่วนม่วนจ้า
ปูสิไปแล้วบ่ค่ะปู
สิไปแล้วบ่จ้า
โอ้ยคือสิไปแล้วแต่ปูหัวแต่มาแหม่
ปูขาเพิ่นมาหลายปูค่ะ
มาหลายปู
นี่คือปู่ขาวเนาะ
คนเดินตามค่ะคน
เพิ่นมาให้พรลูกหลาน ปีใหม่ไทยสงกรานต์
จัง ปูสิมาใหม่ดอก
ขนอยสิมาไหม
อืมจังหน่อยปูสี
อาสาธุสาธุจ้า
มาใหม่ สาธุสาธุนะครับ
อ่ะย่างแปวกระดาษเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
แม่เพิ่นเหลี่ยมตา
ให้ให้ปูออกก่อนนะครับนอกไปให้น้องเบียร์จับโชว์นะครับ
รัฐบาลนี่ก็คือแปดสามนะครับนี่สามหาศูนย์พร้อม
โอ้ปูออกแล้วนะครับ
ไปแล้ว
ปูไปแล้วบาทที่นี่
โอ้มีด่าง
เอาน้องเบียร์จับจับกระดาษมาโชว์บาทที่นี่
อันอันถึงอันน้องเบสปูอันเนี้ยปูออกแล้วนะ
เอาน้ำกินก่อน
แอดมินก็กลัวปูอยู่นะ
เอากินน้ำก่อนเด้อลูกกินน้ำก่อน
กินน้ำก่อน
เดี๋ยวเด้อครับให้พี่น้องพี่ครับ
นะครับ
น้องพักกินน้ำก่อน
ให้น้องพักกินน้ำก่อนนะครับ
สามห้าศูนย์นี่ครับ
ครับกินน้ำเดี๋ยวปูไม้สีมาครับ
เขตลาวเมืองลาว
ปูยังนั่งคือเก่าด้วยนี่
ปูยังนั่งอยู่คือเก่า
ปูยังนั่งเก่านะครับ
ปูเบิ่งก่อน
โอ้
ปูที่ไปพร้อมปูที่ไปพร้อมสองคนนี่
โอ้
ปูทากัน
คือปูมาน้ำกัน
อืม
อ่าปูมาน้ำกันเนาะ
อยู่หม่องไหนล่ะน้องเบสสองคนนั่น
เนี่ย
อยู่นี่ล่ะปูอยู่นี่ล่ะ
โอ้เนี่ยหนึ่งสอง
มาแล้วปูหนึงยัง
เอาน้องเบสบาทที่ไหนจับกระดาษเลยโซ่เร็วบาทที่ไหน
บ่ได้บ่ได้
เอาให้ให้น้องครับ
ได้บ่
เออเอาจับกระดาษโซ่ได้เอาน้ำว่างไว้ก่อน
เท่ากับด่านตัวนี้
ให้น้องจับ
เทียบอยู่ค่ะ
ถึกแล้ว
อืมอืม
มานี่
ต้องเข้าจับเอาเข้าจับเอา
นะมันเล็กหน่อย
นี่นะครับเด้อ
ระวังเฮา
โปรดใช้วิทยาในการรับชมนะครับ รัฐบาลก็คือแปดสาม
เอานะครับว่า
รัฐบาลไทยลาวก็ได้
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับพี่น้อง
แปดสามสองตัวแปดสามสามตัวเด็กเต็มไส้ตัวได้จ้า
ขอบคุณ สำหรับ สองไลค์นะคะขอบคุณมากมากๆ
อ่าสามหาหาศูนย์นี่เนาะ
สาม
ยังไงช่องเอดาพาเลยก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางตัวเลขใหม่ๆ
ตัวสามห้าศูนย์นี่เป็นปูขาว
สามตัวนี่ก็คือสามหาศูนย์สามห้าศูนย์แล้วก็แปดสามนี่แหละครับพี่น้องไปซื้อเลยครับลอตเตอรี่อุดหนุนรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ให้อุดหนุนรัฐบาล
อันนี้เป็นปู่ขาวมาจากลาว
ตัว สามห้าศูนย์สองตัวคือแปดสาม
ครับ
สามห้าศูนย์นะครับ แล้วก็
350แล้วก็83
นะครับเนาะจดไว้นะครับเด้อสามห้าศูนย์แล้วก็
ปูมาจากลาวมาเทียมร่างน้องเบส
เอาครับผม
เอาให้น้องจับให้ก็ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าน้องก็นั่งเป็น
สามห้าศูนย์เจ
เด็กอยู่
เอานะครับเนาะเอาเรื่องน้ำกันนะครับเด้อ
คือสามหาศูนย์
สามห้าศูนย์นะครับ
ค่ะก็สรุปตัวเลขนะคะ กับอ่าปู่ขาวนะคะสามตัวเม็ดเดียวนะคะสาสองตัวกับเม็ดเดียวนะคะห้าสามศูนย์กับแปดสามนะคะ มักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ตามที่แอดเขียนให้เลยนะคะ กับปู่ขาวนะคะ ที่วัดดงนาเพลินนะคะ ส่งโดยน้องเบสนะคะท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจี๊ดพารวยน้ำเด้อจ้ะขอขอบคุณค่ะ